สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์
สวัสดีครับ
แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นนะครับในรายการ
innovative wisdom ครับ
นะครับซึ่งเราสองคนนะครับมาจากทางภาควิชาการธนาคารและการเงินคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเราสองคนก็อย่างที่สัญญากับทุกท่านไว้ว่าเราจะนำความรู้ทางด้านการเงินมาอธิบาย
ครับผม
นะครับสำหรับใน ครั้งนี้นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่เทคนิคนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นเรื่อง
เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่นะครับก็คือวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็คือจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Yield curve and Economic Growth Cycle
ครับ Yield curve ผมจำได้เราเคยพูดกันเยอะอยู่ แต่ว่า economic growth cycle เนี่ยเป็นเรื่องใหม่เลยนะ
ใช่
ที่เราเอามาพูดเพิ่มเติมกัน
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็คือพูดง่ายๆครับมันตอนนี้ก็เริ่มมีนักวิชาการนะครับที่พยายามอยากจะหาความสัมพันธ์นะครับระหว่าง
ครับ
yield curve กับ economic growth cycle
โอเค
ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับเราเคยพูดคำว่า inverted yield curve มาก่อน
อ่า
อยากจะให้อาจารย์คณิตลอง
งั้นเรา
พูดแนวคิดของ inverted yield curve นิดนึงแล้วกัน
ถ้างั้นเราเอาภาพของ
นะฮะ
yield curve ให้ทุกท่านดูอีกทีหนึ่งก่อนดีไหม
โอเค ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานการณ์ปกตินะครับ yield curve เนี่ยจะมีลักษณะที่ในทางวิชาการก็เรียกว่า upward sloping นะครับก็คือ
ซึ่ง yield curve เนี่ยก็คือเราเอาข้อมูลเนาะของตราสารหนี้แต่ละช่วงอายุนะครับอีก
ครับ
3 เดือนข้างหน้าที่จะหมดอายุ
ครับผม
6 เดือน
ครับ
1 ปีเป็นต้นเรียงออกไปนะครับเมื่อเราเอากราฟของถ้าเป็นภาพทาง YouTube ตอนนี้นะแกน
ครับ
x ก็คือว่าอีกนานเท่าไหร่กว่าตราสารหนี้นี้หุ้นกู้นี้จะครบกำหนดชำระ
ใช
ส่วนแกน y ก็คือว่าแล้ว
่
yield นะครับก็คือ
ครับผม
พูดคร่าวๆคือเหมือนอัตราดอกเบี้ยแหละอัตราผลตอบแทนที่ได้จากการซื้อตราสารหนี้นี้สูงลบเท่าไหร่
ครับ ใช
ซึ่งโดยทั่วไปเรามักจะพบว่ายิ่งนะครับตราสารหนี้อายุยาว
่
อัตราดอกเบี้ยมันก็ต้องสูง
ใช่เพราะว่า
หรือถ้าคิดกันง่ายๆเนี่ยแล้วเราปล่อยกู้
อ่า
ใช่ไหมปล่อยกู้ยาวๆ
ครับผม ถูก
เราก็กลัว
ใช่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เวลาระยะยาวเนี่ยมันมีความเสี่ยงหลายประเภทมากเลยนะ
ครับ ใช่
มันมีตั้งแต่หนึ่งความเสี่ยงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะสามารถชำระหนี้เราได้ไหมในระยะเวลาอีก5ปีหรือ10ปี
ใช่ ถ้าเป็นรัฐก็อาจจะกังวลน้อยนิดนึงเพราะว่ายังไงก็ปั๊มเงินมาจ่ายได้
สอง ใช่ ครับผมนะครับสองก็คือความเสี่ยงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สภาพคล่อง
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาเราปล่อยกู้ใครระยะยาวเป็นไงครับ
โอ้แล้วก็
กว่าจะได้เงินคืนมานานเหลือเกิน
ใช่ แถมเวลาเราปล่อยกู้ในรูปแบบของตราสารหนี้เนี่ยไม่เหมือนเงินกู้เนาะที่ทยอยคืนเงินต้นไอ้เงินที่เป็นก้อนเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยเราจะได้คืนตอนที่ตราสารหนี้ครบกำหนด
อืม ครับ ครับ อืม อืม
ชำระเท่านั้นดังนั้นเราก็เลย
ครับผม
ก็ต้องยอมรับว่าเราฝากเงินของเขาไว้ยาวมาก
อืม ใช่นะครับแล้วก็ประเด็นที่3 นะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
inflation หรือว่าอัตราเงินเฟ้อ
อ่า ใช่
ก็คือยิ่งระยะยาวอาจารย์คณิตคาดการณ์ออกมาว่าเงินเฟ้อเท่าไหร่
ไม่ออกเลยไม่ออกเลยใช่จริงๆแค่ปีหน้า2ปีอาจจะยังพูดยากเลยนะ
ใช่เพราะ ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะลงทุนในตราสารหนี้ที่ระยะยาวเราก็เลยต้องเผื่อผลตอบแทนนะครับไปครอบคลุมพวกความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้
ครับ ถูกต้องเลยนะครับ
นะครับมันก็เลยเป็นที่มานะครับว่าทำไมเวลาพันธบัตรระยะยาวอายุ30ปีหรือ40ปีนะครับก็เลยจะมีอัตราผลตอบแทนที่สูงมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ทีนี้ในกราฟนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอาจารย์มี2สีนะครับสีแดงเนี่ยเป็นเรียกว่า
อืม
zero yield curve
อืม
นะครับเป็น yield curve ที่มาจากการคำนวณทางทฤษฎี
อ่า
เหมือนกับสมมุติว่าถ้าเกิดเราเป็นตราสารหนี้ที่ระหว่างทางไม่ได้รับดอกเบี้ยเลยนะครับและเราไปได้รับดอกเบี้ยทีเดียวตอนณวันสิ้นอายุ
อ่า ผลตอบแทนจะเท่ากับเท่าไหร่
ดอกเบี้ยนั้น เราจะอยากได้เท่าไหร่
ซึ่งนี่ก็ทบทวนนิดหนึ่งเพราะมันสะท้อนการคำนวณผลตอบแทนเนาะเวลาทางคณิตศาสตร์ของการเงินเวลาคำนวณผลตอบแทนเนี่ย
นะครับ อืม อืม ครับ อืมฮึ
เรากำลังเฉลี่ยว่าเงินที่จะได้ในอนาคตต่อปีต่อปีเนี่ยมาเฉลี่ยทั้งหมดคิดเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยปีละกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ อืมครับ
ซึ่งมันอาจจะแบบบิดเบือนข้อเท็จจริงนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดเราได้เงินมาเร็วอ่ะเงินที่ได้มามันเอาไปลงทุนใหม่
อืม ครับ อืม อืมฮึ
ผลตอบแทนมันไม่ได้เท่าเดิม
อืม
นะครับดังนั้นเวลาคำนวณการเงินผลตอบแทนที่สะท้อนเรื่องการลงทุนจริงๆที่สุดก็คือว่าถ้าผมจ่ายเงินวันนี้แล้วผมรออย่างเดียวเลยนะ10 ปีข้างหน้าเขาได้เงินคืน
นะครับ อืม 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 ใช่
ผลตอบแทนเท่ากับเท่าไหร่
อืมฮึ
อันนั้นน่ะสะท้อนผลตอบแทนของเงินก้อนนั้นจริงๆนะก็เลย zero ของอาจารย์รุ่งเกียรติก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าอัตราผลตอบแทนจริงๆแล้วเนี่ยเราคาดหวังได้เท่าไหร่กันแน่
อืมนะครับ อืม ใช่นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับว่า
ครับ อืม
zero yield curve จะสูงกว่า bond yield curve แบบปกตินะครับเพราะว่า
ครับอืม
zero yield curve คือลองจินตนาการอย่างเช่นในรูปเนี่ยเรารอ 40 ปี
ครับ
คนที่รอ 40 ปีโดยระหว่างทางไม่ได้ดอกเบี้ยเลยก็ต้องการผลตอบแทนที่สูงกว่าการรอ
ไม่ได้เลยเลย ใช่ใช่
10 ปี 40 ปีแล้วระหว่างทางได้ทยอยดอกเบี้ยมาโอเคอันนี้เนี่ยคือ
ใช่ ครับ
yield curve ที่เป็นลักษณะทั่วไปแต่เมื่อกี้ตอนแรกผมบอกแล้วว่าเราสองคนเคยอธิบายเรื่องของ
ครับ
inverted yield curve
ซึ่ง invert ก็แปลว่า ตีลังกากลับด้านอะไรเงี้ยเนาะ
หรือพูดง่ายๆก็คือ ลักษณะของผลตอบแทนระยะยาวเริ่มมีความใกล้เคียงกับผลตอบแทนระยะสั้น
หรือในบางกรณีอาจจะต่ำกว่า
ใช
เรากู้ยืมเงินกัน1ปีดอกเบี้ย
่ อืม
2% ครับ10ปีล่ะเหลือ1แบบ
อืม อืม
ทำไมกู้ยาวอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าล่ะ
อืม
นะครับซึ่งเกิดขึ้นได้
นะครับ ใช่เกิดขึ้นได้
แต่มันก็ดูผิดธรรมชาติมนุษย์จริงไหมแบบเราปล่อยกู้แบบปล่อยกู้ยิ่งยาวทำไมอัตราดอกเบี้ยยิ่งต่ำมันประหลาดละซึ่งนี่แหละมันก็ต้องแสดงว่าถ้าเกิดคนที่กล้าทำธุรกรรมแบบนี้
ใช่ผิดธรรมชาติมนุษย์ อืม ใช่ อ่า อืม
เขาต้องคิดอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติจากภาวะทั่วๆไปละ
อืม ใช่ซึ่งก่อนที่มันจะเป็น inverted ได้
อืม
มันจะมีคำพูดหนึ่งที่เวลานัก trading เขาจะพูดกันก็คือเขาเรียกว่า
ครับ
flattening
อ่าโอเค
yield curve มัน flattening ก่อนก็คือพูดง่ายๆอย่างในภาพเนี้ย yield curve มันเป็นชันขึ้นใช่ไหมฮะ
ลองทำมือดูอันนี้
อ่า
ประมาณนี้ปกติมันชันอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าสมมติมันแฟลตลงก็คือระยะยาวลดลงระยะสั้นสูงขึ้น
ครับผมใช่ มันก็ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆมาค่อยๆมาจนสุดท้ายมันกลายเป็น inverted เลยนะครับ
กลับด้าน ประมาณอย่างนี้นะครับ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราสองคนกำลังจะบอกกันก็คือ yield curve เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะ shape ของมัน
อืม
จะชันขึ้นแนวนอนชันลงได้ตลอดเวลา
และที่สำคัญคือ
อืม
yield curve นี้สะท้อนถึงว่าเรากำลังปล่อยกู้อะปล่อยกู้ระยะยาวนะครับเรา
อืม ใช่ครับ
โอเคกับอัตราผลตอบแทนเท่าไหร่แสดงว่ามันก็ต้องเป็นการสะท้อนว่าเรามองว่าอนาคต
ใช่ อืม
เป็นยังไง
ใช่
อืม
ทีนี้ก็เลยอยากจะถามอาจารย์คณิตนิดนึง
ครับ
ว่าเวลาทำไมคนหลายคนเคยฟังข่าวแน่นอน
ครับ
ว่าทำไมเวลาเกิด inverted yield curve มันมักจะเป็นการคาดการณ์ว่าจะเกิด
อืม
recession ในอนาคต
คือถ้าเราคิดว่า
เราเคยสอนกันละในรายการนี้อืม
ถ้าเรามองนะว่าอนาคตเราต้องการผลตอบแทนดอกเบี้ยต่ำลง
อืม อืม
ก็หมายความว่าในอนาคตเราคิดดอกเบี้ยจะลดอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ถ้าดอกเบี้ยจะลดในอนาคตเวลาลดดอกเบี้ยมันก็ต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะไม่งั้นจะลดทำไมดอกเบี้ยนะครับเครื่องมือการเงินมักจะเป็นแบบนั้น
อืมอืม ก็คือ ก็คือแสดงว่าแนวคิดเนี่ยมันมาเกิดจากการว่าถ้าเราคิดว่าในปีหน้า
อืม
จะเกิดวิกฤต
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดวิกฤตดอกเบี้ยจะต้องตกเพราะว่าธนาคารกลางจะลดดอกเบี้ยเพื่อกู้วิกฤต
ใช่ ใช่ ใช่
ดังนั้นคนในวันนี้ก็เลยขายตราสารหนี้ระยะสั้นทิ้ง
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อตราสารหนี้ระยะสั้นไว้อีกไม่นานมันครบกำหนดคุณได้เงินมาคุณก็ต้องทำไมฮะเอาไป reinvest ใหม่
เอาไป reinvest ใหม่ในอัตราที่ต่ำลง
ในอัตราที่ต่ำลงสู้วันนี้เอาเงินไปซื้อตราสารหนี้ระยะยาวล็อกเรทสูงๆก่อนดีกว่านะครับนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมเวลาใกล้จะวิกฤต
ใช่
yield curve จากเดิมที่มันเป็น steep แบบนี้มันจะค่อยๆ flat แล้วก็อาจจะกลายเป็น invert เลย
สรุปคือถืออยู่ตอนนี้สั้นๆกลัวดอกเบี้ยในอนาคตจะลดลง
อืม ครับผม
ใครที่ถือสั้นๆอยู่มาสวิชใหม่
อืม ครับ
มาปรับพอร์ตใหม่
ครับ
ขายของสั้นทิ้งไปซื้อของยาว
อืม อืม
ขายของสั้นทิ้งราคาตก
ครับ
นะครับกลไกของตัวตลาดตราสารหนี้คือถ้าราคาตกไอตัวยิวจะสูงขึ้น
อืม ใช่
ในทางกลับกันเรานำเงินนี้ไปซื้อตราสารหนี้ระยะยาวเพื่อ
นะครับ
lock in ผลตอบแทนระยะยาวไว้
อืม ใช่
ทุกคนแห่ไปซื้อ
เวลาช่วงดอกเบี้ยตกจะได้ไม่กระทบเพราะเราซื้อยาวไว้แล้ว
ราคาขึ้นยิวก็ตก ก็เลยกลับกันว่าแห่ไปซื้อราคาก็สูงขึ้นราคาสูงขึ้นคณิตศาสตร์ของตราสารหนี้ก็บอกว่าแปลว่ายิวจะตกนะ
อ่า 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 ครับผม
สวนทางกันนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้
อืม ค รับ
yield curve สามารถปรับตัวองศาได้
อืม อืมเพราะฉะนั้น keyword สำคัญก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้วันนี้จะพูดยากนิดนึง
ครับ
<laughs> ก็คือ 1 ช่วงใกล้วิกฤต yield curve จะเริ่ม
ครับ
flat มากขึ้น
อ่า
และหากมัน flat มากขึ้นมันอาจจะกลับกลายเป็น invert เลย ถ้าเกิดเป็น invert เนี่ยหลายคนก็เลยมักจะมองว่ามันคือสัญญาณของการเกิดวิกฤตในอนาคต
อ่า โอเค
แต่ทีนี้ yield curve ไม่ได้มีเพียงแค่ yield curve ของตราสารหนี้รัฐบาลเท่านั้น
อืม
นะครับ มันยังมี yield curve ในรูปของ corporate bond ด้วย
อ่าโอเค
นะครับแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดู yield curve ของ corporate bond ผมเอาภาพนี้มาจากไทย BMA ให้เราเห็นภาพก่อน
ครับ
นะครับว่าปกติแล้วเนี่ย corporate bond หรือว่าหุ้นกู้เนี่ยเวลาบริษัทเขาจะกู้กันเนี่ยเขาจะต้องเสียดอกเบี้ยเหมือนกันถูกไหมฮะ
อืม
ทีนี้อัตราดอกเบี้ยที่เขาต้องเสีย สูงกว่าพันธบัตรรัฐบาลแน่นอน
อืม
เพราะว่ารัฐบาลเสี่ยงน้อยกว่าบริษัทแน่นอน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไทย BMA นะครับซึ่งเป็นสมาคมพันธบัตรเอ้ยไม่ใช่สมาคมตราสารหนี้ไทย
ตราสารหนี้
นะครับเขาก็จะมีการคำนวณหาเหมือนกัน ว่าถ้าเกิดบริษัทหนึ่งมีเรตติ้ง Triple A หรือ Double A จะมี Credit spread สูงขึ้นเท่าไหร่
คือจะต้องจ่ายสูงกว่ารัฐบาลเท่าไหร่นั่นเอง
ครับผม เพราะฉะนั้นในภาพนี้เป็นภาพที่สะท้อน Credit spread Credit spread หมายความว่าอัตราดอกเบี้ยของบริษัท
เดี๋ยวผมลบให้นิดนึง
จะต้องจ่ายสูงขึ้นกว่าอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลเท่าไหร่ อย่างเช่นในรูปนี้นะครับ
ใช่
หากใคร ดูใน YouTube หรืออยู่ใน Facebook นะครับ จะสังเกตเห็นยกตัวอย่าง เช่นสมมุติเป็น Triple A บริษัท Triple A นะครับ
โอเค
แล้วเขาขอกู้ 3 ปี นะครับ spread ที่เขาต้องจ่ายสูงขึ้นจากพันธบัตรรัฐบาลคือ 26 basis point
ซึ่งก็คือเศษส่วน1ในร้อยของ 1% นั่นเอ็ง1 basis point
ก คือ 0.26% เช่นถ้าเกิดพันธบัตรรัฐบาลเขากู้กันอยู่
ครับ
1% ต่อ3 1%ต่อปี ระยะเวลา 3 ปีเนี่ย บริษัทจะต้อง จ่ายดอกเบี้ย 1.26
โอเค
พูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะสังเกตเห็นว่ายิ่งเรตติ้งมันแย่ลง
ครับ
Credit spread ยิ่งสูงขึ้น
อืม
ถูกไหมครับ
ซึ่งก็ถูกต้องตามกลไกละ
นะ หรือถ้าเกิดอยากให้เข้าใจภาพ อันนี้ก็จะเป็นภาพให้เห็นนะครับที่ไทย
โอเค
BMA เนี่ยนำมาคำนวณให้เราเห็นภาพว่า หากเราเทียบ government bond กับ credit rating ต่างๆ จะค้นพบว่าถ้าเกิดเป็น triple B spread จะสูงกว่า government bond ตั้งประมาณ 2%กว่าๆเลย
ครับ
ถาดูจากภาพ
ครั้บ อืม
นะครับ ถ้าเกิดเป็น single A ก็จะสูงกว่าประมาณ 1%นะครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้เราสองคนพูดกันก็คือ yield curve มันสามารถ flat มันสามารถ
ครับ
invert ได้ แต่ว่าพอเรามีเรื่องของ corporate yield เข้ามา
อืม
corporate yield มันก็จะมีเรื่องของ spread ใช่ไหม
ครับ
นะครับที่ดอกเบี้ยที่หุ้นกู้จ่าย
สั้นยาว อ๋อหมายถึง
ทีนี้ มันก็จะเป็น spread ที่สามารถเทียบได้ระหว่างดอกเบี้ยที่หุ้นกู้จ่ายกับดอกเบี้ยที่รัฐบาลจ่าย
เทียบกับรัฐบาล โอเคโอเค
นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละช่วงเวลา spread credit spread ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน
ถ้างั้นผมขอทำความเข้าใจจากกราฟนี้นะเรามีเทียบได้2แบบแบบแรกคือเส้นสีฟ้าล่างสุดของรัฐบาลนะครับเอาสั้นกับยาวเทียบกัน
อืม ครับผม อืม ครับ ครับ
นะก็คือสั้น
อืม
1.4
ครับผม
ยาว 2.78 นี่คือ spread แบบหนึ่งของรัฐก็คือสั้นกับยาว
ครับผม อืม ถูกต้อง
ส่วน spread อีกแบบก็คือว่าของรัฐน่ะกู้ยาว 2.78 นะแต่ว่าบริษัทที่
อืม
credit rating เหลือแค่ A กู้ 4.18
ครับผม ถูกต้อง
เอาส่วนต่าง 4.18 มาลบ 2.78 ก็ได้
อืม ครับ
spread อีกแบบหนึ่งเหมือนกันดังนั้นมี
ใช่
spread แนวนอน กับ spread แนวตั้ง
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
ซึ่งไอ้ spread แนวนอนที่เราบอกว่าเป็นระหว่างสั้นกับยาวมันก็เปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละปีที่เราบอกว่ามัน
ครับ โอเค
steep หรือมัน flat
ครับ
spread แบบระหว่าง corporate กับ government ก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน
โอเค
ทีนี้ขอถามอาจารย์คณิตนิดนึงถ้าเกิดวิกฤตคิดว่ากำลังจะเกิดขึ้น
โอ้
Credit spread จะสูงขึ้นหรือต่ำลง
โอ้ spread แนวตั้งนี่คือดูข้อมูลได้เลยครับ
อืม อืม
ขึ้นแน่นอน
อืมเพราะ
เพราะว่าอ้าวถ้าเกิดวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ย
อืม อืม
บริษัทจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้ล่ะ
อ่า
แล้วยิ่งบริษัทที่สถานะการเงินยิ่งแย่แย่ลงไปเรื่อยเนี่ยนะครับยิ่งน่าจะได้รับผลกระทบมากกว่าบริษัทที่ฐานะการเงินดี
ครับผม อืมครับ
นะเพราะว่าแบบหนี้มันคือ fixed cost จริงไหม
ครับผม
เรตติ้งคุณแย่แปลว่าคุณอาจจะมีหนี้เยอะแต่แรกอยู่แล้ว
อืม ครับผม
ดังนั้นเราสามารถ track ดูได้เลย Credit spread เนี่ยนะครับกับตัววิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัว
อืม อืม
lead indicator
อ่า
ในอนาคตได้เลย
นะครับเพราะว่าเวลาเกิดวิกฤตหากเราเป็นผู้ถือหุ้นกู้เราก็กลัวแล้ว
ครับ ใช่อยากจะปล่อยกู้อย่างเงี้ย
ว่าเฮ้ยบริษัทที่เราไปปล่อยกู้เขาเขาจะมีปัญญาจ่ายเราไหมเราก็อาจจะรีบเทขายบอลทิ้งพอรีบเทขายบอลยิวของบอลตัวนั้นก็อาจจะสูงขึ้น
อ่า หรือแม้กระทั่งจะปล่อยกู้ใหม่ผมเคยปล่อยกู้คุณบวก3ตอนนี้ขออนุญาตขอบวก5แล้วกันไม่ค่อยมั่นใจละ
อืม อ่า นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยนะครับที่พยายามอยากจะศึกษาว่าแล้วมันเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราพอจะใช้
นะ อืม
Credit spread กับ Yield spread เนี่ยมาใช้ในการคาดการณ์ economic cycle
โอ้น่าสนใจปกติเรามักจะพูดถึงอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าจริงๆมันมี
อืม อืม
spread 2แนวแบบนี้ถ้าเอา2 อย่างประกอบกันแล้วมันเห็นภาพอะไรชัดขึ้นไหมใช่ไหมโอเค
อืม อืม ใช่ถูกต้องนะครับนะทีนี้เวลาเราพูดถึง economic cycle นะครับเราสามารถแบ่ง economic cycle เนี่ยได้เป็น 4 ระดับนะครับ
อืม
recession แปลว่าอะไรฮะ recession
ครับ นี่ละถดถอยละเศรษฐกิจมีการ
ถดถอย อ่า
GDP ลดลงอย่างต่อเนื่อง2ไตรมาสติดกันขึ้นไปอันนี้ถือเป็น recession
อืมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นิยามของแต่ละประเทศไปนะครับว่าจะนิยามคำว่า
อ่าใช่
recession อย่างไรเพราะว่ารัฐบาลก็จะระมัดระวังใช้คำว่าถดถอย
<laughs> อ่า อ่าใช่ไม่อยากใช้คำนี้เท่าไหร่
นะครับแต่เอาเป็นว่าพูดคร่าวๆก็คือถดถอยมันคือ
ใช่
GDP ตกอะ
ครับ
นะครับนะทีนี้พอหลังจากถดถอยแล้วก็คงไม่ได้ถดถอยไปตลอดกาลนะมันก็ต้องมี
อ่า
early stage
อืม
นะก็คือค่อยๆเติบโตขึ้นมาซึ่งเราทุกวันนี้ก็คาดหวังว่าปีหน้าคงจะเป็น early stage ของการพลิกฟื้นจากวิกฤตโควิดนะครับพอมัน
ครับ อ่า
early stage เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะกลับมาถดถอยทันทีนะปกติมันก็จะต้องไป
ครับ
mid stage expansion ก่อน
อืม
นะฮะก็คือเริ่มที่ทุกคนมั่นใจแล้ว
อ่า
ว่าเฮ้ยมันเติบมันเขาเรียกว่าอะไรเราฟื้นฟูมาระดับหนึ่งแล้วแล้วพร้อมที่จะ take off แล้วจะเป็นบอกว่าเป็น
อ่า
mid stage expansion late stage expansion ก็คือช่วงที่แบบ เขาเรียกอะไรฟุ้งเฟ้อมากเลยอะแบบทุกคนร่ำรวยมากมาจากช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มันมีการขยายตัวของเศรษฐกิจ
ครับ
ซึ่งไอ้ช่วง late stage expansion เนี่ยมันก็มักจะเป็น cycle ที่ กลับมาเป็น recession
อืม
คือกำลังจะบอก
มันก็วนนะเป็นวงวัฏจักรของเศรษฐกิจที่
อ่า
ไม่ถ้าดูตามประวัติศาสตร์แล้วไม่มีเศรษฐกิจไหนที่ดีต่อเนื่องตลอดไปได้มันต้องมีเป็นวัฏจักรแต่จะสั้นจะยาวอันนี้ก็แล้วแต่บริบทของสังคมตอนนั้น
ใช่ อืม ใช่ ทีนี้หลายคนท่านผู้ฟังคงตั้งคำถามทำไมมันต้องมีวัฏจักรด้วยอ่ะทำไมมันไม่มีแบบโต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 ไปเรื่อยๆเลย
อ่า โอ้ยจริงๆอันเนี้ยเราคุยกันได้อีกยาวเป็นคลิปเลยนะ
เออ อืม
ถ้าบอกสั้นๆเลยนะคือเรื่องหนี้
อืม อ่า
เพราะเรื่องหนี้
นะฮะอืม
เศรษฐกิจดีกู้เยอะกู้เยอะมากเกิดความเปราะบางขึ้นเกิดอะไรกระทบขึ้นบึ้มเจ๊ง
อืม ครับผม ครับใช
เกิด recession ขึ้น
่ อา
recession คือ่เกิดความระมัดระวังมากขึ้น
อือฮึ
recover กลับมา recover กลับมาลืมไปแล้วว่าเคยเกิดวิกฤตขึ้นกู้อีก
อืม อืม
นั้นพูดสั้นๆเลยครับว่าวัฏจักรของเศรษฐกิจตามงานวิจัยและตามพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเรื่องหนี้ล้วนๆ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาพูดเรื่องของ debt cycle กันดีกว่านะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีคนกังวลเหมือนกันว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ประเทศไทยนะที่มีหนี้สาธารณะมหาศาล
โอ้โหสหรัฐครับสหรัฐ
ทั่วโลก นะครับซึ่งมันก็จะมี cycle ของหนี้สาธารณะเหมือนกัน
ใช่ ใช่
นะครับทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นอะไรบางอย่างที่เราคง หนีไม่พ้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้แหละนะครับมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงทีนี้แล้วพอเมื่อกี้เราสองคนพยายามจะอธิบายความรู้พื้นฐานของ
ครับ
yield spread และ credit spread เพราะฉะนั้นในตารางนี้ก็เลยจะเป็นตารางที่จะบอกว่าในช่วง recession yield spread จะเริ่ม steepening
อืม
steepening คือ yield spread จะเริ่มมีความชันมากขึ้น
โอเค
จำได้ไหมครับว่า yield spread คือส่วนต่างระหว่าง
สั้นกับยาว
สั้นกับยาวเพราะฉะนั้นในช่วง recession สาเหตุที่มัน steepening เพ
recession steepening เพราะเดี๋ยวนะ <laughs> ขอนึกก่อนต้องนึกนาน
ราะธนาคารกลางลดดอกเบี้ยระยะสั้นก็เลยทำให้ดอกเบี้ยระยะสั้นดิ่งลง
อ่า โอเค
yield spread ก็เลย steepening ขึ้นมานะครับทีนี้พอในช่วง
โอเค
early stage ก็ยังคง steep อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ทุกคนยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะดีไม่ดียังไงแต่พอมาเรื่อง mid stage expansion เนี่ยมันเริ่ม flattening มากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าคนหลายคนก็เริ่มอาจจะรู้สึกว่า
เริ่มมีความกังวลระยะยาวมากขึ้น
แล้วก็ดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะเริ่มต่ำเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ธนาคารกลางอาจจะเริ่มค่อยๆทยอยขึ้นดอกเบี้ยไหมมันก็เลยจะเป็นตัวที่ทำให้ดอกเบี้ยระยะสั้น สูงขึ้นมา ในทางกลับกันก็คือทำให้ yield curve มันเริ่ม flat มากขึ้นแล้วพอในช่วง late stage เนี่ยก็คือ flat เลย
เพราะว่าอย่างที่บอกมัน economic cycle มีถ้าเกิดดีมานานมากคนก็จะเริ่มกังวลว่าเดี๋ยวนะมันเริ่มเห็น
ใช่ ใช่
sign อะไรบางอย่างหรือเปล่า
นะครับ
นี่เราพูดถึง assumption ที่ว่า
ครับ
มันมี cycle ดังนั้นเมื่อถึง late stage ปุ๊บเนี่ยนะครับธรรมชาติของเศรษฐกิจก็คือว่าต้องถึงช่วงตกต่ำในอนาคตอันใกล้นี้
ครับ ใช่ โอเคนะครับถูกต้องนะครับเราก็เลยเริ่ม flat ในช่วง late stage expansion นะครับทีนี้อันนั้นคือฝั่ง
ใช่
yield spread ในฝั่ง credit spread ก็เหมือนกันในช่วง recession คือจะกว้างมาก
ไม่อยากปล่อยกู้ถ้าอยากให้ปล่อยกู้ก็ต้องให้นั่นหน่อย
spread ระหว่างหุ้นกู้กับ spread ระหว่างพันธบัตรรัฐบาลนี่กว้างสุดๆแต่พอมาช่วง
ครับ
recovery มันก็จะไหมครับแคบลงเพราะคนเริ่มมั่นใจ
ใช่ก็เริ่มมั่นใจมากขึ้น
นะฮะว่า
ซึ่งจริงๆแล้วคือ yield spread เนี่ยคือเหมือนกับมุมมองว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงในขณะที่
ครับผม
credit spread เนี่ยลึกๆมันคือสะท้อนความกลัว
ครับ
ระยะสั้นณปัจจุบันตอนนี้แล้วถ้าเกิดผมพูดคร่าวๆอย่างนี้ได้ไหมว่า
อืม อืม
yield spread มันคือเรื่องมองข้ามช็อตไกลมาก
อืม อือฮึครับผม
แต่ว่า credit spread นี่คือเป็น near term มากของปี 2ปีข้างหน้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นั่นก็คือเราเอาระยะสั้นระยะยาวมาประกอบกันใน cycle นี้นั่น่เอง
อืม ใช ใช่นะครับและทีนี้ถ้าเกิดเป็น
อ่า
mid stage expansion ก็ credit spread ก็เริ่มแคบลงแล้วเพราะคนเริ่มมั่นใจโอ้ยบริษัทชำระหนี้ได้ชัวร์ๆเลยแต่พอมาเป็น
ครับ โอเค
late stage ทุกคนก็เริ่มอ้าวเริ่มกังวลอีกแล้วว่าจะมีวิกฤตก็เลย
เริ่มกังวลเริ่มกังวล
credit spread ก็เริ่ม widening แล้วก็ค่อยกลับมา wide อีกรอบหนึ่งในช่วง recession
จริงๆถ้าเอาเรื่องโควิดออกมาจากเรื่องภาพนี้ก่อนนะจริงๆปลายปีที่แล้วก็เริ่มนะครับเริ่ม
อืม อืม
credit spread ก็เริ่มมีการ
นะครับ
ห่างตัวขึ้นเหมือนกันเพราะคนก็เริ่มกังวลแล้วว่าเอ๊ะ 2020 จะเป็นยังไงอันนี้คือภาพก่อนโควิดเกิดนะ
ใช่ นะครับ ครับผม
ครับโควิดเกิดก็ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้น
ครับทีนี้ สิ่งที่เรากำลังจะพูดกันวันนี้ก็คือ คุณเคยเห็นภาพนี้ไหม
เอาผมนะ
ยึกยึกยือยือ
ผมไม่เคย <laughs> ผมไม่เคย
นะครับคือมันเป็นภาพที่เหมือนกับ มีเด็กมาวาดรูปหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เอาแต่ถ้าดูนะคือเหมือนกับเป็นเส้นที่วาดเป็นวงๆอ่ะแต่ว่าวงมันอาจจะไม่ได้เป็นวงกลมที่perfect
นะ ใช่ นะ
มากแต่ว่าถ้าให้มองภาพเป็นวงกลมเนี่ยเออพอมองได้อยู่นะ
ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจาก concept เมื่อกี้ที่เรามีเรื่อง
ครับ
yield spread กับ credit spread เขาก็เลยเอา yield spread กับ credit spread มาลองพอตกราฟดูเป็นแกน
ครับ
x แกน x ในที่นี้คือ credit spread
โอเค
แกน y คือ yield spread
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแกน x เนี่ยมันไปทางขวาเยอะๆก็แสดงว่ามันเป็นช่วง
ระยะใช่
วิกฤต ช่วงที่หุ้นกู้อาจจะไม่มีปัญญาชำระหนี้ถ้าเกิด
ครับ
yield spread นะครับไปข้างบนสูงๆก็แสดงว่าเป็นช่วงวิกฤตเหมือนกัน
อืม
นะครับนะเป็นช่วงที่แบบ อะไรล่ะเขาเรียกว่าธนาคารกลางลดดอกเบี้ยเยอะนะครับก็เลยทำให้
อ่า
steep สูงมากก็เลย yield spread ก็เลยสูง
โอเค
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ภาพยึกๆยือๆตรงนี้เรามองไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาภาพนี้มาเห็นเราจะเริ่มเข้าใจมากขึ้น
อันนี้ก็หลายปีมาก อันนี้มันมีทิศทางชัดเจนไงเวลาปีขยับอันนี้เป็นวงละ
ใช่ ใช่เริ่มเป็นวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืองานวิจัยนะครับที่ผมไปเอามาจาก
อันนี้เป็นวงละ
CME Group นะครับนะเขาก็ทำการศึกษาความสัมพันธ์เพื่อดูว่าไอ้
โอเค
Credit spread กับ Yield spread เนี่ยมันสามารถนำมาทำให้เราได้เข้าใจ สภาวะของเศรษฐกิจในขณะนั้นได้ไหม
ครับ
นะครับเขาก็ลองเอาภาพของในอดีตเช่นในช่วงประมาณปี 2000-2001 เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่เป็นระหว่าง late expansion จนถึง recession
อืม
นะครับแล้วพอมาถึงจุด recession เนี่ยนะครับ credit spread สูงมากนะครับแล้วก็ yield spread นั้น flatten อยู่และช่วง early recovery ก็คือในช่วงประมาณปี 2003-2004 มันก็จะเป็นไซเคิลอย่างนี้
อืม
นะครับ
น่าสนใจมาก
นะครับทีนี้เขาก็มีการอันนี้คือภาพนะครับภาพในช่วงประมาณปี 97 1997 จนถึงปี 2005 ใช่
บล็อกประมาณ10ปีหลังวิกฤตการเงินของเรา อ่า
นะแต่ถ้าเกิดไปดูภาพวิกฤตล่าสุดนะครับก็คือปี 2007-2008 มันอาจจะมีอะไรแตกต่าง
เอ้ยมันมีเลี้ยวมีเลี้ยวบ้างเนาะ
<laughs> ใช่มันมีการเลี้ยวมากขึ้นนะครับสิ่งที่ CME Group เนี่ยนะครับเขานำมาพูด กันก็คือสาเหตุที่มันไม่ได้เป็นไปตามทิศทางสี่เหลี่ยมที่เราเขียนว่า late expansion recession early recovery เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีนโยบายของ
ครับ
Federal Reserve ที่แปลกประหลาดที่ไม่เคยทำกันมาก่อน
ผมก็ว่าจะบอกว่านะเป็นเพราะ
นะฮะ
QE ไหมเพราะว่า <laughs> เรื่องนโยบายต่างๆที่เราเห็นในช่วง10ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่านอกตำราถ้าเราเคยเรียนกันมาไม่เคยเรียนมาเลยว่าแบงก์ชาติทำอย่างนี้ได้
ใช่นะครับก็คือ ถูกต้อง นะฮะ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นเพราะ QE ก็เลยทำให้แทนที่
อืม
yield curve มันจะ flat ไปจนถึง recession ปรากฏว่าไม่ใช่เพราะว่ามันมี QE ไปเพื่อ
อืม
กู้ ศักยภาพของบริษัทในการกู้เงินนะครับ Credit spread ก็เลยไม่ได้พุ่งสูงอย่างที่คิดไว้
อืม
นะครับในขณะที่ Yield curve ก็ steepening เร็วกว่าที่คิดไว้
ครับ
เพราะว่า
อืม
Federal Reserve take action อย่างรวดเร็ว และก็ค่อนข้าง aggressive
ก็คือดูภาพนี้ก็คือ Credit spread ลงเร็วกว่าที่ควรจะเป็น
อืม อืมใช่ถูกต้อง
นะแล้วก็ตัว yield curve เองเนี่ยลดช้ากว่า
อืม อืม
หมายถึงว่าตัว yield spread ว่าส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยสั้นดอกเบี้ยยาวเนี่ย
อืม ครับ
ส่วนต่างนี้ลดช้ากว่าที่ควรจะเป็นมาก
ใช่ครับ
เราเคยพูดถึง
ครับผม
Operation Twist
อืม
ซึ่งเป็นนโยบายของธนาคารกลางหลายที่ในโลกที่บอกว่า
ครับอืม
yield curve เนี่ยนะครับจริงๆธนาคารกลางเองสามารถ influence shape ของ yield curve เองโดยตรงได้
อือฮึใช่
อันนี้ก็น่าจะเป็นผลลัพธ์จากการที่ไปบิด
อืม
yield curve ตรงนั้น
ถูก
ทำให้ความสัมพันธ์ตามธรรมชาติที่เป็นวงพวกนี้
นะครับ ครับ
นะครับก็ไม่ได้เป็นวงที่เห็นในอดีต
ใช่ครับ ใช่
แต่นี้นั่นก็คือว่าเอ๊ะพอมันเป็นวงไม่เป็นวงแล้วเนี่ย
อืม
มัน มีนัยยะอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
อืม
จากการที่ภาพไม่เป็นวงแบบนี้
ก็คือนัยยะที่เพิ่มเติมก็คงจะเป็นทำให้การสร้างกรอบทฤษฎีในการพิจิตอนาคตเนี่ยยากขึ้น นะครับเพราะว่าแทนที่เราจะรู้ว่า
อืม
ตอนนี้จะอยู่ใน stage mid expansion ปรากฏว่าถ้าเกิดเรามาพอดกราฟมันไม่เห็นไปอยู่ในโซนนั้นสักทีนึงนะครับเราอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าโอเค
ครับ
stage ตอนนี้มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ภาพนี้ผมว่าน่าสนใจตรงที่ว่าเขาทำงานวิจัยมาในช่วงปี 2018 นะครับเขาบอกว่าในช่วง November 2017 เนี่ย มันน่าจะเข้าใกล้ late expansion ไปแล้ว
อืม
นะครับก็คือพอเขาเอามาพอตเนี่ยเขาพบว่า yield curve กับ credit spread มันอยู่ในช่วงใกล้ๆ late expansion ซึ่งมันก็น่าแปลกใจเนอะอยู่ๆแล้วก็เกิดโควิดเกิดอะไรขึ้นมา
แล้วก็ภาพก็เละอีก
จนมาอยู่ใน recession ขึ้นมา
แต่จริงน่าสนใจมากผมว่าเอามาใช้เอาเรื่องนี้นะครับมาพูดในมุมของการใช้งานข้อมูลนะครับถ้าเอาภาพแรกที่อาจารย์รุ่งเกียรติให้ดูก่อนหน้านี้
อืม อืม อืม
วงกลมค่อนข้างจะสวยงาม
ใช่
ทฤษฎีในยุคนั้นเนี่ยคิดว่าใช้ได้แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่เราเริ่มเห็น
ถูกต้องครับผม อืม
pattern ละ
อืม
เราเริ่มนำ pattern มาใช้งาน
อืม
สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงคือว่าพฤติกรรมของคนเปลี่ยน
เพราะว่าคนเขา forward looking ล่วงหน้า
ใช่พอเห็นว่าเป็นแบบนี้ปุ๊บก็อ้าวถ้าทำแบบนี้แล้ว
อ่า
เราสามารถได้ ประโยชน์ในบางอย่างเป็นต้นนะครับอันนี้เราพูดถึง
take advantage ได้อืมครับผม
ช่วงที่ผ่านมาพูดถึง Digital P-Loan อย่างเงี้ยว่าเราอาจจะเอาพฤติกรรมบางอย่างมาจับดูว่าคนนี้เป็นลูกหนี้ที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย่
ใช่ใช่ใช่ เออ ใช
นะครับพอเราเริ่มเห็น pattern เอา
อืม
pattern มาใช้พอรู้ทันปรับ pattern
อืม อืม อืม
หรือมี interference บางอย่างให้ pattern เปลี่ยน
อืมใช่
นี่ความยากของการทำงานในโลกยุคใหม่ที่คิดว่าข้อมูลจะช่วยคุณได้
ถูกต้อง ครับผม ใช่
แต่จริงๆจริงๆเราก็ต้องรู้ทันข้อมูลที่เข้ามาด้วยเหมือนกัน
ก็มีคนรู้ทันข้อมูลว่าง่าย
ใช่
ทีนี้ นอกจากนี้นะครับ CME Group เนี่ยเขายังเสนออีกอันหนึ่ง คือมันมีอีกตัวหนึ่งที่สามารถวัดความเสี่ยงของบริษัทจดทะเบียนหรือความเสี่ยงของธุรกิจได้ด้วย
โอเค
แทนที่จะใช้ Credit spread เขาบอกว่าเราสามารถใช้
ครับ
VIX Index ได้
อ่า VIX
เราสองคนเคย
อืม
คุยกันเรื่อง VIX ใช่ไหมฮะ
ครับ
VIX Index คืออะไรครับ
VIX Index ก็คือเป็นการวัดความผันผวนที่แบบ forward looking ในตลาด
อืม อืม ครับผม เพราะฉะนั้นในช่วงที่เกิด recession เราก็ต้องคาดหวังว่า
ครับ
VIX Index เป็นไง
จะพุ่งกระฉูดขึ้น
สูงมาก ส่วนช่วงที่
ใช่
expansion VIX Index ก็ค่อยลดลง
ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาเลยเอาใหม่พอดกราฟระหว่าง VIX Index แนวนอนนะครับกับแกนตั้งก็คือในเรื่องของyield
อืม
curve นะครับ
โอเค
yield spread ทีนี้สิ่งที่ภาพนี้ผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาอะพอดมาเรื่อยๆ จนมาถึงในช่วงประมาณปี 2018 ถึงปี 2019 นะครับเนี่ยในช่วงซ้ายล่างเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าปี
ครับ
2018-2019 เนี่ยนะเวลาเขาไปดู VIX Index เนี่ย VIX Index แทบไม่มีความเสี่ยงเลยเลย เหมือนกับประมาณว่าทุกคนโอ้โหมั่นใจ <laughs> ชิลๆนะครับแต่ในขณะที่
อืม ชิลชิลช่วงนั้นชิล
yield spread มันเริ่ม flattening
อืม
แสดงว่าช่วงนั้นอยู่ในช่วง late expansion แล้วก็ไม่น่าเชื่อพอมันเกิด
อืม
โควิดขึ้นมาปี 2020 เราก็เห็น VIX พุ่งขึ้น
ครับ พุ่งแบบเรียกว่า
ทันที
<laughs> แบบทะยานขึ้นเลยล่ะ
ใช่ ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันพุ่งขึ้นกราฟมันก็จะมาอยู่แนวนอนที่วิ่งไปทางขวามือที่เห็นเป็นลูกศรชี้นะครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็เลยเป็นงานวิจัยของ CME Group นะครับที่เขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราจะเกิด pre recession ปี 2020 และเกิด recession จริงๆ ในปี 2021
นี่ขนาดไม่มีโควิดนะ
เดี๋ยวก่อนคือเขาบอกว่าช่วงนี้เราคือแค่ pre recession นะ ถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่า ผมมองว่าขึ้นอยู่กับ โควิดเลยแหละ
คือเราคิดว่าโควิดมาในช่วงที่โชคร้ายกันละกันเพราะอย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกงานวิจัยนี้ทำไว้ตอนปี
ครับผม ครับ
2018 เนาะแต่นั้นเขาคาดการณ์ไว้ตั้งแต่
ใช่ใช่
2018 แล้วว่า
ใช่
2020 เนี่ยน่ากลัวนะ 2021 เนี่ยน่าจะเผาจริงนะ
<laughs> ใช่ใช่
นั่ นคือวาทกรรมที่เกิดขึ้นก่อนโควิดมานะครับนั่นก็เลยต้องบอกว่าโควิดเนี่ยเป็นความท้าทายของมนุษยชาติจริงๆเพราะว่าเกิดในช่วงที่เศรษฐกิจโลกเองก็แย่อยู่แล้ว
ถูกต้องนะฮะ ครับ ถูกก็คือพวกนี้อยู่ในช่วง
นะครับ
late expansion พอดีเป๊ะเลยนะครับนะแล้วก็เลยแต่ว่าถ้ามองอีกมุมนึงก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ ใช่
ก็จะได้มาไม่มากระทบ growth ไงในเมื่อ
ดูตอนนี้ไปเลยใช่ไหมปรับฐาน
ถ้าเกิดไม่เกิดโควิดก็คงต้องเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิด recession อยู่ดี
ครับ ครับ
นะครับนะก็อันเนี้ยเป็นความรู้ใหม่นะครับที่เราอยากจะนำมาอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่าเราสามารถที่จะเข้าใจ
ครับ
วัฏจักรของเศรษฐกิจได้ผ่านการดู yield curve และ yield และ credit spread
แต่ว่าเราคาดการณ์ทิศทางอนาคตได้ในระดับหนึ่ง
นะฮะ ในระดับหนึ่งถึงแม้จะไม่แม่น แต่ก็เราก็คงเป็นหมอเดาที่มีโอกาสถูกบางส่วน
ถ้าจะวางข้ามช็อตล่วงหน้าว่าช่วงนี้นะครับถ้าเกิดจะวาง การลงทุนที่ commit ไป5ปี10 ปีจริงๆ5ปี10ปีข้างหน้าภาพเนี่ยเราอยู่ขาขึ้นขาลง
อือฮึ ครับ ครับผม
อันนี้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีคือเราพอจะคาดการณ์ได้ในระดับหนึ่ง
ใช่นะครับนะก็หวังว่าวันนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่ซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดนำไปใช้เป็นความรู้นะครับ ก็คงจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรเปิดโอกาสโลกของการลงทุนได้มากขึ้นแต่อย่างที่เราสัญญาไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาพูดกันเรื่องของ
ครับ
Debt Cycle แล้วกัน
ครับ
นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับ เวลาจบลงแล้วนะครับ และเดี๋ยวพบกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ